i n นฟอร์ม่ามาเกตพร้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมจับมือคณะวิศวะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและทางคีเครือข่ายด้านน้ำร่วมกันเปิดงานไทยวอเตอร์เอ็กซและ Water Forum 2024. 2 0ม4ครับงานวอเตอร์ฟอรในปีนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยได้มีโอกาสได้ร่วมจัดงาน กับประเทศอื่นๆนะครับที่แต่ละบริษัทที่ครับเข้ามาเปิดรูธในคราวนี้นะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็เห็นความสําคัญเกี่ยวับเรื่องกับเรื่องนี้นะครับงานนี้เนี่ยเราก็มาดูเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับมีทั้ง <c oughs> เรื่องน้าเสียอย่างเงี้ยถ้าเข้าไปดูงานข้างในเนี่ยก็จะเห็นเรื่องระบบาบำบัดน้ําเสียเยอะมากครับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเพราะว่า เรื่องนี้เราก็ต้องเรียนรู้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องทําอย่างไรในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีมาแล้วถ้าแก้ไขปัญหาเรื่องระบบน้ำเสียได้ผมว่าหลายเมืองในชุมชนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่น่ายอยู่มากขึ้นการแก้ปัญหาน้ําท่วมน้าแรงก็เช่นเดียวกันครับระบบเทคโนโลยีที่เอามาแสดงในงานนี้เนี่ยผมว่าก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกภาคส่วนนะทั้งในชุมชนเมืองในชนบท รวมทั้งบางแห่งได้มีการดูถึงระบบระบัดน้ําระบบสูบน้ําจากน้ำใต้ดินก็มีอันนี้ผมว่าค่อนข้างจะครบวงจรครับสำหรับงาน w อ t เตอร์ฟอรัมในปีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานนะครับที่ให้ความสําคัญกับเรื่องน้ําในประเทศไทยนะครับการแก้ปัญหารเรื่องน้ําก็เราก็ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างเช่นงานนี้นะครับก็มีทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศภาคเอกชนภาคการศึกษาก็มาร่วมกันเพราะ สำหรับสำหรับภาพรวมของงานนะครับ<อ>ก็งานนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางด้านฝ่ายส,ส,ส่วทร,ร,รัพยากรและสิ่แวดล้อนนะครับเราก็ส่วนของภาคในเรื่องของวิชาการการสัมมนานะครับก็ได้มหาวิทยาลัยจันทงกรีนะครับเข้ามาเป็นตัวเรียกว่าหลักในการสร้างสัมมนาให้เกิดขึ้นมานะครับเพราะงานนี้นะครับถือเป็นงานสําคัญระดับนานาชาตินะครับนอกจากการได้รับความรู้นะครับจาก ผู้เชี่ยวชาญนะครับจากทั่วทุกโลกนะครับมามางานนะครับนอกจากนั้นเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาแสดงในงานนะครับตอบโจทย์ของอุตสาหกรรมนะครับโดยเดท้ะเนื่องจากจาก,การน้ํานะครับ น้ำดีน้ำเสียการประปับน้ำน้ำต่างๆนะครับเรามีผู้ประกอบการมาออกงานเนี่ยมากกว่า,า20ประเทศนะครับเป็นจํานวนบูธเนี่ยก็ถึงจํานวนประมาณา300บูธนะครับบริษัทดังๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยยังบริษัทอีบาล่านะครับบริษัทดอสบริษัทหลายบริษัทเนี่ยเห็นความสําคัญของบริษัทกรรมดังนี้ก็นําเข้ามาสนับสนุนในการออกงานนี้นะครับกจากนั้นพาวิเลยนสำคัญที่นําเทคโนโลยีเลยนะครับที่เรียกว่าไม่ต้องไปหาจากต่างประเทศอย่างสิงคโปร์ โรพาเลียนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นจกนักรีที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการน้ํานะครับในส่วนของเกาห,หลีในหลากหลายประเทศก็เข้ามารุวง,งานนี้อย่างต้้งเพียครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการนะครับตั้งแต่ระดับใหญ่นะครับ จนถึงระดับ SME นะครับมองในเรื่องของการใช้บริหารการจัดการน้ำนะครับการเปลี่ยนน้ำดีกำเสียและผู้สนใจทั่วไปนะครับโดยที่นอกจากเรื่องของการจัดงานในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการให้ความรู้นะครับก็จะเป็นหลักของงานนี้นะครับเรามีสัมมนามากมายนะครับที่เกิดขึ้นตอบโจทย์ของอุตสาหกรรมการใช้การบริหารจัดการนะในงานนะครับ